อ้าวเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมทีมงานเมืองไทยประกันชีวิตสู้ๆนะจ๊ะ พี่เนพี่เนมีคนเรียกพี่เนมาข้างหน้าด้วยนะครับพี่เน เอาแล้ว อย่ามือบอลอย่ามือบอล โอ้ย เอาเอาหน่อยครับผม เออเออเออ เออเออ อย่ามือบอลอย่ามือบอลอย่ามือบอล เอาวัยรุ่นในเชียร์มาข้างหน้าดีกว่าครับผมต้องการวัยรุ่นอยู่ข้างหน้าครับผม
มาแล้วมาแล้ว ไอดอลไอเจ๊ไม่น้อยมือบอลอย่ามือบอล มือบอลปากกระบอลมือสอง กระบอลบอลนะบอลบอลมีขันก็แบ่งกันบอลสามไข่ อีน้อยมือบอล ปาก โอ้โห อ้าวสามชามาต่อ